สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม diamond phachara ในคินดะอิจิตอนคดีเสือดำจากรัตติกาลบทที่ สิบเอ็ด นะครับ หลังจากที่บทที่แล้วนะครับ ผู้เสียชีวิตก็คือยูกิ เด็กสาวผู้น่าสงสารเป็นเหยื่อรายแรกที่ไม่ได้เป็นอาชีพหญิงสาวขายบริการเนี่ย เธอเป็นเพียงแค่เด็กมัธยมปลายคนหนึ่งเท่านั้นเอง ซึ่งในตอนท้ายบททางตำรวจนะครับก็ได้ไปตามตัวพ่อเลี้ยงของเธอ มาที่บทนี้เนี่ยจะเป็นตอนบ่ายของวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หรือวันเดียวกันกับที่พ่อเลี้ยงของยูกิผู้เสียชีวิตนะครับ เดินทางมาที่สถานีตำรวจ พอมาถึงเนี่ยทางตำรวจก็แนะนำว่ามีใครอยู่บ้างนะที่โรงพักแห่งนี้ที่จะมาร่วมสอบปากคำเขาในคดีของยูกิลูกสาวของเขานะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยทางตำรวจจึงเริ่มต้นสอบสวนยูสุเกะเลยทันทีนะครับ โดยนายยูสุเกะเนี่ยอายุประมาณ สี่สิบ ต้นๆ ผิวดูขาวสะอาดท่าทางดูเป็นคนประนีประนอม สีหน้าดูซีดแล้วก็อิดโรย น่าจะเป็นเพราะว่าการทำงานที่หนักหน่วงภายในโรงพยาบาลของเขานะครับ ท่านตำรวจเนี่ยถามว่า ยูกิเป็นลูกติดของภรรยาของเขาใช่ไหม เขาจึงตอบว่าใช่ ยูกิเนี่ยเป็นลูกจากภรรยาของเขา ชื่อว่าโฮจิชิมะมายาโกะ ซึ่งเป็นศิลปินชื่อดังเกี่ยวกับด้านการวาดรูปนั่นเอง ยูสุเกะเนี่ยเล่าว่ามายาโกะภรรยาของเขานะครับเสียชีวิตไปแล้วเมื่อฤดูร้อนปีที่แล้วนะครับจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ซึ่งข่าวนี้นะครับเป็นข่าวที่ลงหน้าหนังสือพิมพ์กันอย่างยกใหญ่เลยนะ เพราะว่ามายาโกะเนี่ยเธอเป็นศิลปินชั้นแนวหน้าของวงการวาดรูป คินดะอิจิเองนะครับเขาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในพวกโอตาคุเกี่ยวกับวงการวาดรูปเลยทีเดียว เขาจึงบอกว่าเมื่อปีที่แล้วก่อนที่ภรรยาคุณจะเสียชีวิตเนี่ยนิทรรศการการจัดแสดงภาพวาดของมายาโกะเนี่ยเขาเองก็ไปมาเหมือนกัน แล้วในตอนที่คินดะอิจิกำลังบรรยายเกี่ยวกับเรื่องนิทรรศการที่เขาไปมาเนี่ยสารวัตรโทโดโรกิก็ขัดจังหวะขึ้นมานะครับถามว่าเมื่อตอนที่ภรรยาคุณเสียชีวิตเนี่ยเขาเดินทางกลับมาคนเดียวหรอที่เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ในวันนั้นน่ะยูสุเกะเนี่ยจึงตอบไปว่าใช่ครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ย เธอกลับมาเพียงคนเดียวเพราะว่าต้องรีบกลับมาจัดการธุระด่วนที่เมือง ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยตัวเขาก็ยังทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันกับเธอนะครับ ส่วนตัวของยูกินะครับเธอก็มัวแต่อ่านหนังสือเพื่อเตรียมที่จะสอบมัธยมปลายอยู่ การที่มายาโกะรีบขับรถกลับมาเนี่ยหนึ่งในนั้นเหตุผลก็คือกลับมาเพื่อที่จะมาหายูกิเพื่อที่จะทำธุระบางอย่างเกี่ยวกับตัวของยูกินั่นเองสารวัตรเนี่ยจึงถามเรื่องส่วนตัวกับยูสุเกะไปอีก โดยถามว่าเขากับมายาโกะเนี่ยแต่งงานกันนานหรือยัง ยูสุเกะเนี่ยจึงตอบไปว่า เขาแต่งงานกันเมื่อฤดูใบไม้ร่วงปี สองพันห้าร้อย นะครับแต่ว่ามายาโกะเนี่ยเธอไม่ยอมเปลี่ยนนามสกุลนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยมีชื่อเสียงด้วยชื่อของเธอแบบนั้นมาก่อนแล้วดังนั้นเธอจึงไม่ได้เปลี่ยนนามสกุลมาใช้นามสกุลเดียวกับยูสุเกะแต่ว่าในสำเนาทะเบียนบ้านเนี่ยมีการเปลี่ยนไปแล้วเรียบร้อยส่วนยูกินะครับเธอก็ไม่ได้เปลี่ยนนามสกุลเหมือนกันเธอก็ยังใช้นามสกุลของคุณพ่อคนเก่าก็คือโฮจิชิมะจูโกชื่อของพ่อเธอนั่นเองคินดะอิจิเนี่ยจึงขอให้ทางยูสุเกะนะครับช่วยเล่าเกี่ยวกับลักษณะนิสัยส่วนตัวของยูกิให้ฟังหน่อยนะครับว่าเธอเป็นคนยังไงมีลักษณะอะไรยังไงบ้างเมื่อตอนที่อยู่ด้วยกันนะครับยูสุเกะเนี่ยเขาเองก็พอได้ยินแบบนั้นเขาก็ถึงกับเศร้าไปเลยนะเพราะว่าเมื่อตอนที่ภรรยาของเขาเนี่ยเกิดอุบัติเหตุต้องขับรถกลับมาเข้าไปในเมืองเพื่อทำธุระด่วนให้กับยูกิ นั่นก็มาจากวีรกรรมของยูกินั่นเองเพราะในตอนนั้นยูกิเนี่ยเธอไปสร้างปัญหาให้มีความเดือดร้อนนะครับทำให้ภรรยาของเขาเนี่ยต้องขับรถมาอย่างเร่งด่วนเพื่อที่จะมาเคลียร์ปัญหาของยูกิยูสุเกะเนี่ยบอกว่าในตอนนั้นสิ่งที่ยูกิสร้างปัญหาเนี่ยคือเธอหนีออกจากบ้านอีกครั้งหนึ่งใช่ครับคือยูกิเนี่ยเธอเป็นเหมือนกับเด็กมีปัญหานะครับหลังจากที่พ่อของเธอเสียชีวิตไปใช่ไหมครับตอนที่เธอเนี่ยอายุเพียงได้ แปดเก้า ขวบแล้วพอเธออยู่กับแม่ได้ไม่กี่ปีเนี่ยแม่เธอมายาโกะก็มาแต่งงานกับคุณหมอยูสุเกะคนนี้นะครับทำให้เธอเนี่ยก็รู้สึกรับไม่ได้นะที่หลังจากพ่อเสียชีวิตไปแม่ก็ไปแต่งงานใหม่เธอจึงกลายเป็นเด็กมีปัญหาชอบที่จะหนีออกจากบ้านซึ่งการที่เธอหนีออกจากบ้านเนี่ยเธอหนีออกจากบ้านตั้งแต่ช่วงเวลาที่เธออายุประมาณสิบสามปีนะครับเป็นช่วงเดียวกันกับที่เขาเพิ่งจะแต่งงานกันกับมายาโกะพอดีแล้วที่เธอหนีออกจากบ้านเนี่ยเธอหนีไปกับผู้ชายนั่นเองคินไดจิเนี่ยจึงถามไปว่าแล้วฝ่ายชายนั่นน่ะเป็นใครยูสุเกะเนี่ยตอบว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องของเธอเองนะครับซึ่งผู้ชายคนนั้นที่เป็นลูกพี่ลูกน้องอ่ะคือลูกชายของน้องสาวคุณพ่อเขานะครับก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันที่ร่วมสายเลือดกันอย่างแท้ๆเลยนั่นเองคินไดจิก็เลยถามถึงอายุของเขาและคุณมายาโกะนะครับยูสุเกะเนี่ยอายุประมาณสี่สิบนิดหน่อยใช่ไหมครับส่วนมายาโกะเนี่ยอายุประมาณสามสิบแปดและเขาก็บอกว่ามายาโกะเนี่ยเป็นภรรยาคนแรกในชีวิตของเขานะครับเพราะว่าเขาเนี่ยวันๆนึงยุ่งอยู่แต่งานที่โรงพยาบาลดังนั้นการที่ได้แต่งงานกับมายาโกะเนี่ยเป็นเหมือนกับรักแรกของเขาเลยก็ว่าได้ซึ่งเขาเนี่ยคบกันเพียงแค่สามเดือนเท่านั้นเองก็ขอมายาโกะแต่งงานนะครับหลังจากนั้นคินไดจิจึงวกกลับมาถามเรื่องลูกพี่ลูกน้องโดยลูกพี่ลูกน้องคนนี้นะครับเขามีชื่อว่าเคกิจิเคกิจิเนี่ยอายุห่างจากยูกิอยู่ประมาณสิบปีด้วยกันนะครับก็คืออายุของยูกิประมาณสิบสามปีส่วนเคกิจิเนี่ยอายุประมาณยี่สิบห้าแล้วนะครับโดยเคกิจิเนี่ยเขาเป็นจิตรกรที่วาดภาพเกี่ยวกับภาพการ์ตูนลามกหรือว่าภาพวาดโป๊เปลือยอะไรแบบนี้นะครับโดยที่มีนามปากกาว่าอาเคโนะสุเกะคินไดจิเนี่ยก็เลยถามต่อไปว่า แล้วไอ้ตอนที่ทั้งสองคนเนี่ยเขาก่อเรื่องกันเขาก่อเรื่องทำอะไรยูสุเกะเนี่ยจึงบอกว่าเคกิจิกับยูกิเนี่ยทั้งสองคนหนีตามกันไปนะครับซึ่งในตอนแรกเนี่ยทุกคนก็ไม่มีใครรู้นะว่าสองคนนี้มีความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาวด้วยกันซึ่งเหตุเกิดครั้งแรกเนี่ยเกิดเมื่อตอนปีถัดมาจากที่มายาโกะและยูสุเกะเนี่ยเพิ่งจะแต่งงานกันได้ปีเดียวนะครับแล้วพอหลังจากที่รู้ว่าทั้งสองคนนี้หนีตามกันไปเนี่ยผ่านไปแค่อาทิตย์เดียวจู่ๆยูกิก็กลับบ้านมาเองนะครับโดยที่ยูสุเกะเนี่ยมารู้ทีหลังว่าเมื่อตอนที่หนีหายไปอาทิตย์หนึ่งเนี่ยทั้งสองคนนะครับไปพักที่โรงแรมบ่อน้ำพุร้อนที่หนึ่งยูกิเนี่ยไปจองเข้าที่พักโรงแรมด้วยอายุ สิบหก ปีแต่จริงๆแล้วในตอนนั้นเธออายุแค่ สิบสาม เท่านั้นทางตำรวจเนี่ยจึงถามว่าเอ้าแล้วทำไมจู่ๆยูกิเนี่ยถึงกลับบ้านมาเองล่ะยูสุเกะเนี่ยจึงเล่าให้ฟังว่าในตอนที่ยูกิและเคกิจิกำลังร่วมรักกันเนี่ยในตอนที่ใกล้จะเสร็จกิจนะครับจู่ๆเคกิจิเนี่ยก็ร้องเรียกว่าคุณป้าคุณป้านะครับซึ่งคุณป้าเนี่ยก็คือแม่ของยูกินั่นเองทำให้ทั้งยูกิและเคกิจิเนี่ยก็เลยทะเลาะกันนะครับแล้วยูกิเนี่ยก็เลยถามกับเคกิจิไปว่าทำไมต้องเรียกชื่อแม่ของเขาด้วยเคกิจิก็เลยสารภาพกับยูกิไปว่าจริงๆแล้วเขาเนี่ยต้องการที่จะมีอะไรกับมายาโกะมากกว่ายูกินั่นเองนะครับและทุกๆครั้งที่มีอะไรกันกับยูกิเนี่ยเขาจะนึกถึงหน้าของมายาโกะอยู่ตลอดเวลานั่นเองแล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับที่ยูกิเนี่ยกลับมาบ้านแล้วทุกคนได้รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับรวมไปทั้งมายาโกะเนี่ยก็รับรู้เรื่องราวถึงเคกิจิที่ทะเลาะกับยูกิด้วยเหตุผลเกี่ยวกับตัวของเธอเนี่ยจากที่เธอรักยูกิก็เริ่มที่จะกลายเป็นศัตรูคู่อาฆาตไปแทนนะครับเริ่มจะมีความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกันมากขึ้นมากขึ้นทางตำรวจเนี่ยก็เลยถามว่าแล้วหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ทะเลาะกันเนี่ยเคกิจิและยูกิเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยได้ติดต่อกันอีกหรือเปล่า ซึ่งยูสุเกะเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าทั้งสองคนติดต่อกันอยู่หรือเปล่าแต่ว่าหลังจากนั้นมายูกิเนี่ยก็เปลี่ยนผู้ชายไม่ซ้ำหน้าเลยแล้วก็หนีออกจากบ้านเหมือนเดิมและทุกๆครั้งที่ไปเจอก็ไปเจอเธออยู่กับผู้ชายที่เปลี่ยนคนไปเรื่อยๆนะครับคินดะอิจิเนี่ยจึงถามไปว่าแล้วทุกๆครั้งที่ยูกิออกจากบ้านเนี่ยเธอเอาเงินจากไหนไปใช้นะครับยูสุเกะเนี่ยจึงตอบไปว่าส่วนตัวของยูกินะครับเธอมีมรดกจากคุณพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วมายาโกะเนี่ยก็เป็นคนที่ถือเงินอันนั้นเอาไว้แต่เธอก็ไม่กล้าที่จะปฏิเสธทุกๆครั้งที่ยูกิมาขอเงินนะครับเพราะว่าถ้าทุกๆครั้งที่ยูกิมาขอเงินแล้วเธอไม่ให้เนี่ยยูกิก็จะอาละวาดอย่างหนักนะครับทำให้เธอจำเป็นที่จะต้องจ่ายเงินออกไปให้กับเธอทุกๆครั้งที่เธอมาขอแล้วพอหลังจากที่มายาโกะเสียชีวิตไปเนี่ยตัวเขาเนี่ยก็กลายมาเป็นผู้ดูแลเงินก้อนนั้นแทนแล้วทุกๆครั้งที่ยูกิออกไปไหนอีกก็ต้องมาขอกับตัวของเขาเหมือนเดิมนะครับซึ่งเขาก็ไม่กล้าที่จะปฏิเสธอะไรเพราะว่ามันไม่ใช่เงินของเขานั่นเอง แต่เขาก็บอกกับคินดะอิจิและตำรวจไปว่าสุดท้ายเดี๋ยวเขาก็ต้องทำเรื่องส่งเงินเนี้ยคืนไปให้กับครอบครัวทางฝั่งของยูกิแทนนะครับเพราะว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่เกี่ยวข้องจะรับเงินมรดกของคุณพ่อยูกิต่อนั่นเองทางตำรวจเนี่ยจึงถามว่าแล้วเมื่อคืนนี้ทางคุณน่ะอยู่ที่ไหนยูสุเกะเนี่ยจึงตอบไปว่าเมื่อคืนนี้เขาไม่ได้กลับบ้านซึ่งเขาก็รู้ข่าวว่าเออเนี่ยยูกิไม่ได้กลับมาบ้านเหมือนกันเขาจึงคิดว่าเออก็คงเหมือนเดิมแล้วมั้งเธอก็คงหนีไปกับผู้ชายที่ไหนอะไรสักอย่างหนึ่งจนกระทั่งมีทางตำรวจนะครับมาติดต่อว่าให้มาดูศพของลูกสาวเขาเขาจึงเดินทางมาที่โรงพักในวันนี้คินดะอิจิเนี่ยจึงถามคำถามสุดท้ายกับยูสุเกะนะครับว่าแล้วหลังจากที่ภรรยาเสียชีวิตไปเนี่ยคุณไม่คิดที่จะไปแต่งงานกับคนอื่นใหม่หรอซึ่งยูสุเกะเนี่ยก็ตอบแบบเขินๆนะครับว่าเขาก็คิดเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็กำลังคิดอยู่ว่าจะไปขอเธอคนนั้นแต่งงานดีหรือเปล่ายูสุเกะก็เลยเล่าถึงผู้หญิงคนนั้นให้ฟังนะครับว่าผู้หญิงคนดังกล่าวคนนี้เป็นคนที่อยู่ในชมรมวาดภาพเดียวกันกับมายาโกะนะครับ ซึ่งในตอนที่จัดงานศพของมายาโกะเนี่ยเธอคนนี้ก็เป็นคนช่วยทำธุระให้ทุกอย่างเลยทำให้ทั้งสองคนก็เกิดความสนิทสนมกันเกิดขึ้นนะครับโดยผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีชื่อว่านานาโกะซึ่งนานาโกะคนนี้ก็รู้จักและสนิทสนมดีกันกับยูกิเหมือนกันนะครับแล้วยูกิเนี่ยก็เคยเชียร์ให้ยูสุเกะและนานาโกะเนี่ยคบหากันอยู่แล้วด้วยซ้ำไปแล้วจู่ๆทางตำรวจก็บอกว่าเออผมขอถามอีกสักคำถามหนึ่งแล้วกันในตอนที่โฮจิชิมะจูโกหรือว่าคุณพ่อของยูกิเนี่ยยังมีชีวิตอยู่เขาทำอาชีพเกี่ยวกับอะไรยูสุเกะเนี่ยจึงตอบไปว่าเขาเปิดบริษัทอยู่บริษัทหนึ่งนะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ขายของเกี่ยวกับพวกจักรเย็บผ้าวิทยุหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนั่นเองซึ่งปัจจุบันนี้บริษัทนั้นก็ยังเปิดทำการอยู่แต่ว่ามายาโกะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรนะครับจนกระทั่งเธอเสียชีวิตทางตำรวจเนี่ยก็เลยบอกว่าแสดงว่าคุณจูโกคุณพ่อของยูกิเนี่ยเขาก็ได้ทิ้งมรดกเอาไว้อย่างมหาศาลให้กับยูกิเลยสิยูสุเกะก็เลยตอบไปว่าใช่ครับมรดกก้อนนั้นเนี่ยมหาศาลเลยทีเดียวที่ส่งต่อมาให้กับยูกิคินดะอิจิเนี่ยก็เลยถามว่าแล้วคุณพ่อของเคกิจิเนี่ยเขาทำงานเกี่ยวกับอะไรยูสุเกะเนี่ยบอกว่าพ่อของเคกิจินะครับเขาเปิดบาร์คาบาเร่อยู่ที่มีชื่อว่ามังกรคู่และภรรยาของเขาเนี่ยก็เป็นน้องสาวของจูโกพ่อของยูกิทำให้ตอนที่จูโกเสียชีวิตไปเนี่ยมรดกก้อนใหญ่ขนาดนั้นเขาไม่รู้จะยกให้กับใครนะครับมันจึงตกกลับมาเป็นของลูกสาวของเขาอย่างยูกินั่นเองหลังจากนั้นทางตำรวจเนี่ยจึงถามว่าแล้วที่อยู่ของเคกิจิเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนยูสุเกะจึงแนะนำว่าน่าจะลองไปถามที่บริษัทนิตยสารที่เคกิจิเนี่ยทำงานให้กับเขานะครับจะได้รู้ว่าที่อยู่ที่แน่นอนของเคกิจิเนี่ยอยู่ที่ไหน ก็จบแล้วนะครับสำหรับบทที่ สิบเอ็ด ในวันนี้เนี่ยในบทนี้ก็จะมีชื่อของตัวละครที่เพิ่มมากขึ้นหลายต่อหลายชื่อเลยนะซึ่งถ้าเพื่อนๆที่จำชื่อยากนิดนึงก็ดูจากชาร์ตที่ผมทำไว้ให้ขึ้นข้างบนนี้นะครับจะได้ดูให้มันง่ายๆหน่อยละกันสำหรับวันนี้เนี่ยเรื่องราวของบทที่ สิบเอ็ด ก็จบลงแค่นี้นะครับแล้วไว้เดี๋ยวไปสืบคดีกันต่อในบทที่ สิบสอง ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนถ้าใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามและกดกระดิ่งช่องไว้แจ้งเตือน อี พี ต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ